มาดูไอ้จอมยุ่งตัวขี้ดื้อ ไปเล่นขี้ตมมาพี่น้องเอ้ย ลงป่าเขาแม่ยุ เบิ่งความขี้ดื้อของเขา สกปรก ไปนอนแมบน้ำปานควายน้อย <laughs> สกปรกขนาดเลย จะได้อาบน้ำแล้วพี่น้อง เบิ่งแนวนะ เอ้ย สุดยอดความสกปรก มันไอ้นี่ มันเวลาเขาฮ้อนน่ะ เขาจะลงไปแมบน้ำเองเลยพี่น้อง แม่ยุบ่ได้เอาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งกันตอนเพิ่นไปแมบน้ำนะ แต่อยากหัว อยากหัว เพิ่นจะได้อาบน้ำยามตอนแลงบาดเท่านี้ แต่ว่าก็บ่เป็นหยัง เพราะว่าเขามักอาบน้ำนะ เบิ่งไอ้ขี้ดื้อ ตุ๊ตู่ ข้าวตู่มานี่เร็ว มา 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 อาบน้ำเร็ว ข้าวตู่อาบน้ำ อาบน้ำเร็ว เล่นน้ำเร็ว
อาบน้ำเลย
มาอาบน้ำ ใส่ละสบู่เขานะ อาบน้ำเลยลูก ไม่ไหวแล้ว เอาสบู่ตัวนี้อาบ สบู่ตัวนี้อาบ นางแก้มนอนอยู่นู่น สุเทพบอกว่าบ่เห็นนางแก้มเดียว โอ้ย ให้ดูนางแก้ม นางแก้มทำอะไรนางแก้ม ลายตาบ่พี่น้อง ข้าวตู่จะเล่นน้ำแล้วค่ะ จะอาบน้ำ <laughs> ขี้ดื้อ บ่ยอมอยู่ซื่อๆ เลยพี่น้องเอ้ย เบิ่งเด้ คาบได้หยัง คาบอย่างเดียว ยามเย็นๆ อากาศดีดี อากาศดีดีค่ะพี่น้อง พุ้น บรรยากาศ ฟ้าครึ้มครึ้ม แดดฮ้อนฮ้อน มื้อนี้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยังบ่ได้เลย แดด ข้าวตู่ ข้าวตู่มาอาบน้ำเร็วลูก มาอาบน้ำเร็ว นางแก้ม นั่งหงอยเลย น้องแก้ม น้องแก้ม ข้าวตู่ไปเล่น เขาเล่นกัน แม่ยุหว่านข้าวแล้ว ชมบรรยากาศยามแลง บรรยากาศดีดี เขาเจ้าดังไฟให้งัว ดังไฟอูดยุง อูดยุงให้งัว ยุงมันเยอะ ข้าวตู่มาอาบน้ำเร็วลูก มาเร็ว มาอาบน้ำเร็วๆ แล้วสำหรับคลิปนี้ mae yuwaree ก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนเนาะจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังแรงใจ ให้ mae yuwaree channel แหน่เด้อพี่น้องเด้อ แม่ยุสิจัดการอาบน้ำให้ข้าวตู่ก่อนค่ะพี่น้อง เบิ่ง <laughs> น้ำมันแห้ง ไปเล่นขี้ตมมา